Fire in the canyon.
ขอต้อนรับสู่การแข่งขันครับทั้งสองทีมรู้ดีว่าแมตช์นี้ต้องชนะสถานเดียว มาดูรายชื่อผู้เล่นของทั้งสองทีมกันครับ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดคิกออฟครับ ออกบอลไปข้างหน้า แนวรับทำได้ดีทีเดียว บล็อกได้เยี่ยมครับ จ่ายไปข้างหน้า แทงทะลุ มีโอกาสได้ส่องแล้วครับ เกือบเป็นประตูแต่ผู้รักษาประตูเซฟได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ไม่เหลือครับ หลังจากผ่านช่วงต้นเกมที่เหนื่อยไปบ้างตอนนี้ทั้งสองทีมเครื่องติดแล้วครับ อ่านจังหวะได้ขาดเลยครับ จ่ายทะลุช่องได้สวยครับ เข้ามาขวางไว้ได้เยี่ยม มีช่องให้จ่ายทะลุ จ่ายไปข้างหน้า สกอร์ตอนนี้หนึ่งประตูต่อศูนย์ พาบอลขึ้นหน้าไปแล้ว เข้าบล็อกได้ถูกจังหวะสุดๆครับ มองหาทางเลือกแล้วครับ อ่านจังหวะได้ขาดเลยครับ และตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ช่วงของการทดเวลาแล้วครับ พาบอลขึ้นหน้าไปแล้ว เป็นครึ่งแรกที่สนุกมากครับทั้งสองทีมเล่นได้อย่างดุดัน มาชมครึ่งหลังกันต่อครับ เข้าบล็อกได้ถูกจังหวะสุดๆครับ จังหวะดวลตัวต่อตัวทำได้ดีเลยครับ เอาละครับหลุดเดี่ยวมาแล้วเหลือแค่ผู้รักษาประตู ซัดแรงแบบไม่ต้องรับเลยครับเพราะบอลออกไปเองอยู่แล้ว โยนยาวทันที เข้ามาขวางไว้ได้เยี่ยม ผ่านหนึ่งชั่วโมงของเกมไปแล้วนักเตะเริ่มออกอาการล้าแล้วครับ ทำได้ดีมากครับพวกเขาป่วนการบุกของฝ่ายตรงข้ามได้ชะงัดเลย สกอร์ตอนนี้หนึ่งประตูต่อศูนย์ พาบอลขึ้นหน้าไปแล้ว ออกไปอย่างเฉียดฉิวครับ ซัดได้หนักจริงๆขาดแต่ความแม่นเท่านั้นครับ โค้ชตัดสินใจว่าถึงเวลาที่จะเปลี่ยนเขาออกมาพักแล้วครับ เริ่มกันใหม่ครับ มีช่องให้จ่ายทะลุ จ่ายทะลุ จังหวะดวลตัวต่อตัวทำได้ดีเลยครับ เป็นประตูครับ เปลี่ยนตัวครับ เคลียร์ลูก จ่ายไปด้านข้าง เก็บบอลไว้ก่อนครับ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขัน ทีมที่ชนะเล่นได้อย่างแข็งแกร่งก็ต้องขอแสดงความยินดี